ครับสวัสดีครับผมธรรมรงค์ราชามุสิกานะครับเป็นอุปนายกสมาคมการผังเมืองไทย และคณะกรรมการกฎบัตรไทยขณะนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณอ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับ และถามว่าผมมาที่นี่ทำไมนะครับ วันนี้จังหวัดกระบี่มีการก่อตั้งนะครับกฎบัตรเมืองกระบี่นะครับเกิดขึ้น เราในฐานะที่เป็นสมาคมการผังเมืองไทยและคณะกรรมการกฎบัตรไทยก็ได้เดินทางมาร่วมนะครับ ร่วมการก่อตั้งกฎบัตรเมืองกระบี่เกิดขึ้นนะครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่กับท่านสายัณห์เกี่ยวข้องนะครับ ท่านเป็นอดีตผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยนะครับ
การยาง ประเทศ
ท่านมองเห็นว่าการพัฒนาเมืองที่เป็นกฎบัตรกระบี่เนี่ย มุมมองของท่านหลังจากที่ได้เข้าประชุมวันนี้เป็นยังไงครับ
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับ
ครับ
ที่ทางทีมงานได้มาช่วยร่างกฎบัตรของจังหวัดกระบี่
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยกระบี่เราก็ได้วางแนวทางอย่างนี้มานานแล้วนะครับแต่ยังไม่เป็นที่ชัดเจนยังไม่ได้วางเป็นตัวชี้วัดที่แน่นอนไม่ได้กำหนดแนวทางที่ชัดเจนอย่างนี้นะครับวันนี้พอได้ฟังก็จะได้รู้แนวทางในการกำหนดตัวชี้วัด
ครับ ครับ
กำหนดแนวทางที่จะพัฒนากระบี่ต่อไปที่จะกำหนดเป้าหมายว่าเราจะเดินทางไปทางไหนที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย ผู้ที่มาให้แนวทางในวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็มีประสบการณ์มาแล้วนะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะเดินทางไปสู่วางกฎบัตรของจังหวัดกระบี่ได้รวดเร็วขึ้น
ครับ
ครับ
คือกฎบัตรมันจะเป็นปณิธานร่วมกันของคนทุกคนในจังหวัดกระบี่นะว่า
ครับ ครับครับ
เมืองของเราเราจะพัฒนายังไง โดยไม่ต้องไปคอยว่าหน่วยงานของทางราชการเขาจะมาทำให้เรานะ เราต้องจุดประกายของเราก่อน การมีส่วนร่วมกันทำ social collaboration วันนี้เราก็ได้ฟังทั้งเรื่องวิชาการ เรื่องการเสวนา เรื่องประเด็นคำถามที่เราโยนเป็นในที่ประชุม วันนี้ท่านก็เป็นหนึ่งในคนที่มีประเด็นข้อเสนอแนะในที่ประชุมนะครับ ท่านคิดว่า กฎบัตรเมืองกระบี่เนี่ยเท่าที่ฟังวันนี้เพิ่งเป็นการประชุมครั้งแรกนะฮะจะมีครั้งต่อไป
ครับ ครับ
มันจะสำเร็จไหม
หลังจากฟังวันนี้แล้วผมมั่นใจว่าสำเร็จนะครับเพราะว่าหลายๆเรื่องที่เราคิดว่าทำไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นการแก้แนวทางการวางผังเมืองเนี่ย
ครับครับ การผังเมืองเนาะ
นะครับณวันนี้ทุกสังคมชาวจังหวัดกระบี่เราแม้แต่ เราเคยสัมมนากันหลายครั้งเคยคุยหลายครั้งมันแก้ไม่ได้
เราไม่รู้ว่ามันจะแก้ยังไง
แก้ไม่ได้เราไม่รู้วิธีแก้ยังไงผมมารู้ว่าประมาณปีครึ่งเองที่จะแก้ได้ซึ่งทำสำเร็จมาแล้ว
ครับ
ไอ้นี่เป็นการจุดประเด็นที่ดีมากเพราะว่ากระบี่เราก็ หลายพื้นที่ที่พัฒนาไม่ได้ก็ติดกับผังเมืองเนี่ยครับ
คือผังเมืองที่ผมในฐานะที่เป็นนักผังเมืองเคยอยู่ที่รับราชการเป็นนักผังเมืองมาเนี่ยนะครับผังเมืองเวลาเขาจะแก้ข้อกฎหมายต้องแก้ทั้งผัง
ครับ
ทีนี้ตามมาตรา 34 แต่มันจะมีมาตรา 35 แก้เฉพาะบริเว
ครับ
ณเช่นบล็อกหมายเลขนี้นะครับ
ครับ
ไม่สามารถสร้างอาคารนู่นนี้ได้แต่เราจะไปมีหลักการเหตุผลสนับสนุนทางด้านวิชาการแล้วไปเสนอผ่านคณะกรรมการผังเมืองเมื่อเขาเห็นชอบก็แก้ได้
ครับ
อันนี้ไปยากถ้าเราไปแก้ทั้งผังอาจจะยากหน่อยนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านสายัณห์เกี่ยวข้องนะครับท่าน
ผู้ว่าการอดีต
ผู้ว่าการการยางผู้เข้าร่วมประชุมและจะมาให้คำแนะนำในเรื่องของการตั้งกฎบัตรและก็เป็นแรงสนับสนุนนะครับท่านขอบพระคุณท่านมากครับขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับ ครับยินดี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 ครับ